ค่ะและนี่ก็คือบล็อกประสานนะคะที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะลดการตัดไม้ทำลายป่าอีกทั้งยังสามารถนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นเนี่ยมาใช้ได้นะคะประหยัดแรงงานคนแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยนะคะใครที่สนใจอยากจะมาศึกษาการทำบล็อกประสานนะคะก็สามารถมาได้ที่สถานีวิจัยลำตะคองนะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะและวันนี้นะคะแพมก็ต้องขอขอบคุณพี่ประธานมากๆเลยนะคะที่มาช่วยแพมนะคะให้รู้ถึงวิธีการขั้นตอนต่างๆในการทำบล็อกประสานขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
I think that I'm the only one, but maybe you just know what I want. I've got this feeling you got something.
ยกพี่มันยกได้เหรอ
ยกได้สิ แหมจะยกแผ่นอย่างเดียวเหรอยก
หนักมากเลยอ่ะกิโลกรัมขึ้นแล้วเนี่ย หนักดิมันไม่ balance ไงมันไปอยู่ตรงนั้นไง ค่ะและนี่นะคะก็คือสีของบล็อกประสานที่เพิ่งทำใหม่ๆเลยค่ะก็จะมีสีเข้มนิดนึงนะคะแต่พอผ่านไป6ชั่วโมงนะคะนี่ค่ะด้านหลังของเรานะคะสีก็จะจืดลงนิดหน่อยค่ะซึ่งเป็นสีที่สวยตามธรรมชาติมากๆเลยถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากให้บล็อกประสานเนี่ยเป็นสีอื่นๆนะคะพี่ประธานไม่แนะนำว่าให้เราผสมสีเข้าไปเพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายค่ะแต่ว่าแนะนำว่าให้เราทาสีหลังจากที่ก่อบล็อกประสานเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นแพมทำบล็อกประสานแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็สามารถนำความรู้ต่างๆที่มีในรายการวันนี้ไปลองปรับใช้กันดูนะคะไม่แน่ว่าในอนาคตนะคะการทำบล็อกประสานอาจจะเป็นอาชีพของคุณผู้ชมก็ได้ค่ะวันนี้นะคะแพมก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิจัยลำตะคองและสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยมากๆเลยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณกามินค่ะที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะรายการ Traveling with Science ของเราจะไปที่ไหนและจะพูดคุยประเด็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะต้องติดตามชมให้ได้ทุกวันศุกร์และเสาร์ทางช่องโมชาแนลเวลา 9:30 น.วันนี้แพมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
I'm wasted on you, on you.